สำบายดีพี่น้อง ใกล้ถึงหรือยัง
ข้างหน้า ที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่
ปรางค์กู่
มานี่แหละเป็นคุ้นๆ เป็นลึงๆ แล้วเฮามาลองอยู่ศรีสะเกษดูไรก็ได้ ปรางค์กู่นี่ก็มาดูเด้ นี่เรามา
การอำเภอปรางค์กู่
แต่ที่เล่นบ่อยๆ ก็คือสำนักงานเทศบาลบ้านกู่ เทศบาลบ้านกู่ เดี๋ยว
อุ้ย กินหมากตาล
มาฟันขัดฟันเนี่ย
เอ้า ตาลนี่ยังงามนี่
หมากตาลตลอดปี ส่ำข้าวเหมาสารคามนี่ มีอยู่เบิดปีส่ำข้าวเหมาสารคาม
คือดีแต่บักตาลสามรส โอ้ บักตาลนี่ยัง
สามฤดู
สามฤดู สามรส
ตาลสามฤดู
ตาลสามฤดู สามรส เอามาขายให้
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2167
บักตาล เอาบักตาลมาขายให้พ่อใหญ่ยุทธเด้อ มีติ่งสิซื้อดอก
ตากเข้ากลางอำเภอเลยจ้ะนี่
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2167
ตากเข้าสี่แยกเลยตัวนี้
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
มาถึงแล้ว ไฟปักเหลี่ยม
เป็นตลาดตัวนี้นี่ เอ้ย ตลาดทางนี้
ข้าราชการ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ซ้าย ซ้ายตรงไหน ซ้าย
ซ้ายนี่ดิ ซ้ายนี่ เลี้ยวเข้านี่บ่
ตรงนี้มันเข้าได้บ่
เข้าได้บ่
ถามบักหลาด้วย
บักหลา บักหล้า รถหมอลำเข้านี่บ่ลูก รถหมอลำเลี้ยวเข้านี่บ่ ครับ เข้าไสจ้ะ เออ เข้านี่ล่ะ บักหล้า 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 บักหล้าครับ บักหล้าครับ
บักหล้าครับ
บักหล้าครับ บักหล้าครับ บักหล้าครับ
โอ้ ไม้ไผ่มันเป็นตัดมาจากป่าได้ มันเป็นลำใหญ่ๆ เจ้าของ
เขาเจ้าอัน มันรถหกล้อหนึ่งเป็นติ แต่ละล้าน แต่ไม้ก็บ่
น่าจะเป็นสนามนี้แหละเนาะ ว่า
คุณมาถึงแล้ว
นั่น
ต้นวิมลชัยมาฮอด จอดอยู่ โอ้ พญายุทธเก่งแต่มื้อนี้ ป้า
บ่จอดเด้ มื้อนี้เพิ่นได้นอนนะ เพิ่นเลยพอบืนมาได้ โอ้ย สายไฟคือต่ำแท้
นี่พญายุทธ พญายุทธได้นอนเว็น ก็เลยบ่อยากนอน
นี่แหละ หม่องสายไฟสิของกันนะ ตึมของพอดีเลย
ของเลยติเฒ่า หลุดแล้วบ่ ขึ้นแล้วบ่เฒ่า สายไฟพี่น้อง บ่หวีดบ่เฒ่า
ทางคุณมันมาเหลือทางพี่เนี่ย
สายไฟอิหยังคือสิต่ำแท้
เข้าไสล่ะ เข้านี่ติ
เข้าไสล่ะเฒ่า ไปนี่ได้บ่ซั่น
ตำรวจหญิงตัวนั้นครับ สาวเจ้าสิสอบได้บ่ มีมาใส่หลอดไฟหลายครับ
เจ้าย้านบ่เห็นหุง
เนาะ กินเป็นตากินย้อนไฟส่องติ นั่นมีจังมือสาวน้อยสอดแจ้งตัวนี้ มื้อสุดท้าย
สาวน้อยมื้อสุดท้ายมื้อ รถห้องน้ำใส่ได้บ่
หันหน้ามาทางไหนไอ้ ซื้อคอนเสิร์ตซื้อเทียตั้งไปใส่
พี่ว่าไปพุ่น เอาไปจอดก่อน
เพิ่นเรียนซุมื้อเพิ่นตั้งไปทางไหน เออ ประสานผู้ใด โอ้ย คือสิได้หน่อยแท้ ประสานผู้ใดได้เนาะ ผู้จัดเนาะ
ห้องน้ำเพิ่นใช้งานได้บ่
ครับผม
เฒ่า
บ่ลมตัวเนาะ
ใหญ่
นะ
ถามห้องน้ำเพิ่น
ห้องน้ำทั้งสี่
นี่แหม
ปิด
รถห้องน้ำ
ปิด อันนี้สิเป็นสนามกีฬานะติ สนามปูผ้าปูยางติ ห้องน้ำในที่ว่าการ ฮอดก่อนพี่น้อง
มันคือทั้งเทียนเนาะ ไปหยุด ปาด พุ่นน่ะ หมากตาล เฒ่าไปขึ้นหมากตาล
สิเทียตั้งเวทีมาทางพี่บัดนี้
ปะ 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 ขึ้นหมากตาลปะ
ฮะ ผมมันให้เจ้าดิ
โอ้ หมากตาลต้นนั้น แซงเต็มเลย เจ้าบ่คือว่ามาซื้อเอานะ เอาพี่น้อง
แล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ฮอดหม่องฮอดบ่อนเลยพี่น้อง
ถึงแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง